ครับ สวัสดีครับพี่ๆ น้องๆ ก็ฝากคลิปสักหนึ่งคลิปนะครับ แต่ว่าต้องขอโทษจริงๆ ที่ว่าผมใช้เสียงในเฟรม ถ้าว่าให้ผมพูดเสียงนอกเฟรมนี่น่าจะเป็นทองแดงครับ คือขายได้รวยเลยครับ ปลัวครับทองแดงของผม เข้าเรื่องเลยนะครับนะ เรื่องมันเกิดมานานแล้วครับ คือว่าเป็นเดือนสองเดือนเลยนะ เหตุเกิดเรื่องนี้ช่วงผลไม้ของภาคใต้ครับ ช่วงนั้นผมก็ตัดลองกอง แต่ว่าก็ไม่ใช่ของเอง ของน้องสาว ก็สวนลองกองห่างกับบ้านผมประมาณ 1 กิโลครึ่งครับ กิโลกว่า ถ้าพูดแหลงใต้ก็กิโลกว่า ก็ผมก็ไปตัดลองกองครับ พอช่วงสายน้องสาวก็ไปตามผมที่สวนลองกองว่าพี่ช่วยพาหลานไปโรงพยาบาลที หลานไข้ครับ ผมก็ได้ยินคำนั้น ผมก็ลงจากต้นลองกองครับ คือใส่ผมเสื้อผมไม่ใส่ครับ เสื้อไม่ใส่ ใส่กางเกงขาสั้นสามส่วนลายทหารยาวเต็มหัวเข่า ขึ้นตัดลองกอง ครับ ผมลงจากต้นลองกองก็ไปรับหลานไปโรงพยาบาล ขี่รถไปได้ประมาณสัก 4 กิโล 4 กิโล เจอด่านตำรวจอยู่หน้าสถานีตำรวจลานสกา อำเภอลานสกาครับ ตั้งด่านหน้าอำเภอลานสกาเลยครับ เจอด่านตำรวจบอกว่าจอด ผมก็จอด ก็ตำรวจคนนั้นก็มาถึงโบกลัก ถามผมไปไหน ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมต้องแค่พาหลานไปโรงพยาบาลนะ เสื้อไม่ใส่ ซึ่งในรถผมก็มีคนแก่หนึ่งคน เด็กอีกสี่ และน้องสาวผมอีกหนึ่ง ก็ตำรวจนั้นก็ถามผมมาว่า มีความผิดนะ ผมก็ถามไปว่า ผมมีความผิดไรครับ ทุกคนน่าจะเข้าใจนะ อารมณ์โมโหต้องมี จังหวะแบบนี้มาถามผม เขาบอกว่าผมอะ ความผิดที่ว่าข้อหาอนาจาร ขับรถไม่ใส่เสื้อ เขาขอหยุดใบขับขี่ เขาบอกผมแบบนี้ ผมก็พูดโดยน้ำเสียงคือพูดดังครับ ว่าเฮ้ย ผมจะไปโรงพยาบาลนะ หลานไข้ เขาไม่ยอม เขาว่าเขามีสิทธิ์หยุดรถด้วยนะ เขาพูดแบบนี้นะครับ ตำรวจคนนี้ผมจะดูชื่อเขาไม่เห็น เขาจะบังชื่อไว้ หยุดใบขับขี่คือทำนองว่าเยี่ยวตังครับ เยี่ยวตัง แต่ผมไม่ให้ เพราะว่าสิ่งเหตุที่เกิดนี้ มันไม่สมควรครับ สิ่งไหนอนุโลมได้อนุโลม เพราะจากที่เขาตั้งด่านโรงพยาบาลแค่ไม่ถึง 1 กิโลครับ จากจุดด่านตำรวจกับโรงพยาบาลครับ ถ้าไม่เชื่อก็ตามไปก็ได้ แต่อยากว่าขอให้พาหลานไปโรงพยาบาลก่อนแค่นี้ เขาไม่ยอมหยุดใบขับขี่ผมครับ เรื่องก็เกิดเสียเวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมง ที่ถกเถียงกันอยู่ ครับ ผมไม่ว่า แต่ว่าอยากเพียงแต่ว่าฝากครับ ฝากถึงตำรวจคนนี้นะ ที่ว่าคิดจะหยุดใบขับขี่ผมวันนั้น แต่ในเมื่อมึงก็หยุดใบขับขี่กูไม่ได้ ไอ้เหี้ย ขอใช้คำหยาบ ขอด่ามทีครับ ก็อยากรู้ว่าถ้าเป็นลูกของมึง ไข้หนักแบบนี้ มึงจะไปโรงพยาบาล มึงพบเหตุแบบนี้ มึงนึกที่มึงรู้สึกพันพรือนะ ฝากถึงตำรวจคนนี้เลยนะ มันเห็นคลิปเห็นหน้าผมน่าจะจำได้ครับ การตั้งด่านหน้าอำเภอลานสกา เหตุการณ์ช่วงนั้นครับ แค่เห็นคลิปมันก็นึกออกทันทีครับ รถเก๋งสีดำ รถเก๋งสีดำนะครับนะ อยากฝากให้มันเห็นความคลิปไอ้หน้าตัวเมีย ไอ้ตำรวจคนนี้นะครับนะ ในเครื่องแบบ แหมเฮ้ย เขาน่าจะอย่าก้าวร้าวกับประชาชนครับ มึงกินเงินภาษีประชาชน มึงแดกตังค์ของประชาชน แต่มึงยังมาขูดรีดประชาชน เหตุการณ์วันนั้นผมรู้ครับว่าไอ้เหี้ยนาย ไอ้ตำรวจเหี้ยนี่แหละ คิดจะเอาตังค์ คือให้หายอ่ะ 50 บาทหรือ 100 มันก็เอา แต่นิสัยผมคือว่ามันไม่ถูกต้อง ผมไม่อยากให้ ไม่อยากจะทำสิ่งแบบนั้นครับ คือว่าความหมายว่าพอที่บอกว่าผมคิดว่าผมไม่ผิด เพราะว่านั่นมันไม่ใช่ในตัวเมือง ถ้าว่าในตัวเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ผมก็ไม่ว่าอนาจารครับ แต่นี่เหตุเกิดอยู่อำเภอลานสกานะ พี่น้องน่าคนที่รู้จักน่าจะคิดออกครับ อำเภอลานสกาคือป่า ในป่า ขี่รถออกจากสวนพาหลานไปโรงพยาบาล ไม่ได้ใส่เสื้อ มันจะจับข้อหาอนาจารครับ เนี่ยอยากฝากคลิปช่วยแชร์ทีครับ ให้ถึงตำรวจคนนี้ครับ ช่วยแชร์ครับ ฝากเผื่อมันอยากเจอผมครับ ถ้าเจอมึงเจอกับกูในเครื่องแบบ กูอาจจะทำอะไรมึงไม่ได้ แต่ถ้ามึงแน่นะ ไอ้ตุ๊ด ไอ้หน้าตัวเมีย ถ้ามึงแน่ มึงกล้าไหมที่จะเจอกับกูนอกเครื่องแบบ ตรงไหนก็ได้ วัดกัน กล้าไหม แล้วกูขอสาปแช่งเหตุการณ์นี้ให้เกิดกับครอบครัวมึงมั่งนะ ไอ้ตุ๊ด ไอ้เหี้ย ไอ้ตำรวจหน้าตัวเมียครับ ครับผม ช่วยแชร์นะครับนะ คลิปแค่นี้ครับ